ล่ะคะ
เพราะว่าป๊าป๊าจะอาบน้ำนาน
แล้วน้องยูจินอาบหรือยังคะ
อาบแล้วค่ะอิวอาบนานมากค่ะ
แล้วตอนอาบน้ำยูยูทำอะไรบ้างคะ
สู่สบู่ที่โรงแรมค่ะ
อ๋อแล้วอาบน้ำสระผมหรือยังคะ
ได้ค่ะ
<laughs> แล้วยูยูจะไปโรงเรียนแล้วยังคะ
ได้ค่ะ
ใกล้แล้วค่ะพร้อมไหมคะ
พระแม่ค่ะ
มันมีให้เลือกก็คือเขาถามว่า teacher ถามว่ายูจะเรียนแบบว่า เรียนแล้วนอนหรือว่าเรียนแล้วเล่นคะ
เรียนแล้วก็เล่นค่ะ
เล่นกับเพื่อนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วที่โรงเรียนมีสระว่ายน้ำถ้าสมมติว่าไม่มี teacher ไม่มีผู้ใหญ่อยู่ๆกับเพื่อนไปได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อะ
ได้ค่ะ
ไม่ได้เราคุยกันแล้วเอาดีๆเดี๋ยว teacher มาฟังนะ ไปได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วถ้าเพื่อนบอกว่ายูจินเราแอบไปกันไม่ต้องบอกใครยูไปได้ไหม
ไม่ได้
เพราะว่า มันทำไมคะอันตรายไหม
อันตราย
ถ้าตกน้ำลงไปผู้ใหญ่ไม่เห็นผู้ใหญ่อยู่ๆก็อันตรายใช่ไหม
ใช่
ห้ามไปเลยนะคะเข้าใจไหมคะลูกและถ้ายูไปโรงเรียนยูปวดฉี่ยูจะบอก teacher ไหมคะ
บอกค่ะ
บอกว่า
ที่ใช่ขายอยู่บัญชี
อ่าแล้วยูก็ไปฉี่
ใช่
ใช่แล้วเวลาเล่นกับเพื่อนแล้วเพื่อนบอกว่ายูจินขนมเธอน่ากินมากเลย ยูทำยังไงคะ อ่ะสมมติหมามีเป็นเพื่อนแล้วยูมีขนมเยอะอ่ะสมมติยูมีขนมเยอะแบบนี้อ่ะยูมีสองอันสามอันเลย แต่หมามีเป็นเพื่อนนะหมามีเป็น friend ของยูยูนะเพื่อนก็คือ friend พูดสิ
เฟน
โอเค ยูจิน
ฮะ
ขนมเธอเยอะมากเราอยากกินด้วย
โอเค โอเค
ขอบคุณค่ะ
รถแบบนี้นะวันเธอเกไหม
โอเคโอเคอันนี้เก่งก็คือแบ่งเพื่อนใช่ไหมคะแล้วถ้าสมมติมันเป็นอย่างนี้สมมติยูเล่นอยู่แล้วเพื่อนมาทำยูเจ็บปึ้งยูทำยังไง
Teacher คะขาทางหนู
เก่งมากยูไม่ต้องทำเพื่อนกลับนะแล้วก็อยู่ห่างๆเพื่อนคนนั้นแล้วก็ไปบอก teacher นะคะแล้วเวลายูแบบไม่ได้แบบยูปวดยูไม่โอเคยูเข้าห้องน้ำมายูให้คนอื่นเห็นได้ไหม
ไม่ได้
โอเค เก่งมากค่ะ แล้วก็ถ้ามีอะไรไม่ happy ไม่โอเค ยูไม่มีความสุขยูต้องบอกหมามีทุกเรื่องนะคะ
ไม่ใช่ค่ะ
โอเคโอเคเก่งมากและถ้าสมมติว่าหมามีเป็น friend
หมาม้าหัวหันหน้าเป็นแบบนี้ใช่ไหมของแบบนี้มามี แต่เราง่วงแล้ว
อืม
โอเคไหม
โอเค อ้าวคนก็ไม่เห็นสิลูกว่าเราขายอะไร เขาก็ไม่รู้
อ๋อ ค่ะ
เราก็ต้องหัน
เจนนี่จะนอนแบบนี้แล้วนะคะเราจะหันหน้าไปแบบนี้
เจนนี่จะนอนแบบนี้แล้ว ไหนเจนนี่คะ ไหนลองขายซิเอา teacher มาดูน่ะ teacher ที่โรงเรียนบอกว่าอยากเห็นจังว่าน้องยูจินขายของเป็นหรือเปล่าอ่ะลองสิ
อะค่ะ อันนี้แบบนี้ทำแบบนี้เป็นเพื่อนได้
อ่ะโอเค สมมติหมามีเป็นเพื่อนอยู่ยูแล้วหมามีเป็นอย่างนี้หมามีบอกว่าโอ๊ยเจ็บจังเลย ยูทำยังไงคะ
ไม่เอาอ่ะ
อ๋อแบ่งขนมเหรอโอเค อ่ะสมมติยูมีอันเดียวล่ะ
ไม่เอา
อ๋อมีหลายอันเนาะโอเค อ๋อ I เป็น friend you นะ ยูยู หิวมากเลยอยากกินขนมของยูด้วย
โอเค เอาเลย
Thank you
ให้ไปสองแค่
อ่ะ ให้ไปสองเลยเหรอ
แต่อยากให้อันนี้ด้วย
ขอบคุณครับยูยู
เป็นเมโล
คุณใจดีมาก คุณเป็นเพื่อนที่ดีมากๆเลย
เย้
เย
ทำน้ำดาวทรงตรงนี้มากไหม
้ อะไรนะครับ
ดาวทรงไหม
อ๋อ
ดาวทรงไหม ดาวทรงไหมล่ะ
ช่วงพรุ่งนี้ค่ะ ส้มกับสตรอเบอรี่ผสมกันได้ไหมมีคนผสมค่ะ แต่พี่ชอบกินแยกเพราะมันอร่อยอยู่แล้ว พี่จะกินแยกตลอดนะคะตอนนี้มีส่วนลดนะ
แม่คะ แบบนี้ให้ป๊าป๊ากินไงอย่าว่าจะได้ไม่เหนื่อย ป๊าป๊าจะได้หนาว ใจสบาย
อ๋อ ป้าไม่เหนื่อยเหรอ
ป๊าป๊าไม่เหนื่อยไงแล้วก็ ในแบบนี้ขยับขยับก็ ส่ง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 ก็คนคนคน
อยากชงไหมคะ
อยากส่ง
งั้นขายให้ได้10ออเดอร์ก่อนอะส้มเจน
10ก็ได้แล้วค่ะ
บอกพี่พี่จิ้มค่ะ ส้มเจน
จริงไหม
ใกล้แล้วเร็วๆ2ออเดอร์แล้วอ๋อมันช่วยเรื่องอะไรคะ
ผิว
อ่า
สวย
ค่ะ มันคืออะไรคะ
ชมเก่ง
แล้วมันกินยังไงคะ ทำยังไงคะ กินเฉยๆหรือกินกับน้ำคะ
กินเฉยๆ
อืม
กินเฉยๆกินกับน้ำ
กินกับน้ำ อร่อยไหมคะ มันกินเหมือนอะไรคะ ผลไม้อะไรคะ
ผลไม้ส้ม
ภาษาอังกฤษคืออะไรคะ
Orange
ว้าว แล้วส้มมันอร่อย
เห็นส้มไหมคะ
เฮ้ย เขาบอกว่าสั่งแล้ว2ชุดนะให้น้องยูจิน ขอบคุณค่ะ 1ห่อมีกี่ซองคะ
มา
หลายซอง 1ห่อมีกี่ซองคะ
2 ซอง
60ซอง
60 ซอง
60ซองค่ะ
60 ซอง
มันเยอะมาก
เยอะมาก
ส้มเจนวันนี้จัดโปรสิ้นเดือน พูดเร็ว
มาม่าอยู่จะไปนอนแล้ว
ค่ะ อ้าว ตกลงจะไปนอนแล้วเหรอคะ นะ สั่งน้ำหอมมาติดทนนานมากถูกใจมากค่ะ เหมือนขวดเป็นพันเลย เห็นไหม มีคนรีวิวน้ำหอมด้วย นี่มันมีขายได้90,000เลยแต่อีกหมื่นเดียวแล้ว
ได้เลยนะ
ไอ้เต้าอ้วนจะไปกินอย่างนั้นได้ยังไงล่ะ
ว่าอยู่จะกินไง
เขาถามว่าเราอยู่ที่ไหนกันลูก พี่ยูจินอยู่ที่ไหนคะ teacher ถาม
โรงแรม
พูดไม่เพราะ
โรงแรมค่ะ
ต้องมีโรงแรมค่ะ
โรงแรมค่ะ
โรง
โรง
แรม
แรม
ค่ะ โรงแรม
โรงแร
ภาษาอังกฤษก็ได้
ม
hotel
Hotel
yes ไหนพูด yes มี s สิ
Yes
yes very good
ไปนอนค่ะ
อ่ะถ้ามีคนถามว่าสมมติ อุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะบีบีเลย สวยๆไหวด้วย
เธอนะพี่ปี ว้า
สั่งแล้วค่ะ ส่งน้องยูจินเข้านอน ขอบ เมื่อกี้น้ำบีบีให้อะไรคะ
เป็ด แม่ขา
ขา
อัน นี้ผสมกับน้ำได้ด้วยนะ
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวหล่น ไม่เอาค่ะ เดี๋ยวแตก
แม่ขาที่อยากไปนอนกับแม่
ขา อ๋อ แม่เหลืออีก8,000แม่ไปนอนแล้วยูไปนอนคนเดียวก่อน
ไม่เอาไม่นอนด้วย ลานอนในนี้
แล้วยูรักแม่แค่ไหน
ที่จะไปอยู่
แล้วแม่สวยไหม
สวย
สวยเหมือนใคร
จะอยู่ ไม่ใช่เล่นติ่ง ก็ตามแม่เลย
<laughs>
ติ่ง
รักลูกนะ
โอเค
รักยูจินกับเจนย่าเจนย่า
มานี้
ยูจินรักเจนย่าไหม
รัก
เพราะว่
ว้า
าเราเป็นอะไร อู้ thank you
ที่
<laughs> เพราะว่าเจนย่ากับน้องยูจินเป็นอะไรคะ
คิว ทับพัว
เป็นครอบครัว
ให้อายุตามอะไร
ยูทำอะไรอ่ะ โอ้ยจุ๊บเจนย่าเหรอ
ได้
ต่อให้หมามีมีเจนย่าหมามีก็รักยูจินนะ เพราะยูจินเป็นพี่สาว เจนย่าเป็นน้องสาวคะ
โอ้ยมาม่า ที่ลูก สีม่วงกับสีเขียวคืออะไรอ่ะ
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ลูกอะไรอ่ะแม่
แม่ก็ไม่รู้มา อุ้ยอีก5,000ค่ะ อีก5,000ยอด100,000 บาท
แม่มาเร็วแม่มาเร็วแม่มาเร็ว
แล้วแล้วเจนนี่นอนแล้วเจนนี่
แม่มัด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 
มาทำไมอ่ะ
ว่าเกิดได้ยังไง ล แล้ว
ยูจินคะแล้วถ้าเจนย่าฉี่ทำยังไงคะ
ห้องน้ำ
เอาว่าน้องไปไม่ได้น้องเป็นเบบี
โอเค
แล้วใส่อะไรให้น้อง
ใส่ตะคู่
ใส่แพมเพิร์ส
ใส่เป็นพืช
อายุใส่เป็นไหม
ใส่ไม่เป็น
อ้าวแล้วถ้าน้องร้องไห้แล้วหมามีอาบน้ำอยู่ยูจะทำยังไงคะ
เดี๋ยวให้น้องใส่กางเกง
ยูทำได้หรอ
พอมาแล้ว
อยากเรียกไปกอดป๊าป๊า
โอเคอยากไปกอดป๊าป๊า
ลูกสาวป๊าป๊า
อยากไปกอดป๊าป๊าแล้วหนึ่ง นะคะ
ป๊าป๊า
อุ้ยสวัสดีค่ะ 96,000 แล้วอีก 3,800 พี่ๆอีก 3,800 นะคะ 100,000 บาทเข้านอนเลยขออีก 3,800 แล้วเร็วใครจะซื้อส้มองุ่นสตรอเบอรี่หรือว่า
แข
ซื้อ หรือจะซื้อน้ำหอม2ขวดวันนี้ก็มีโปรเหมือนกันนะคะอิสลามทานได้ค่ะลูกค้าอิสลามเยอะมากส้มห่อใหญ่60ซองเป็นวิตามินที่ขายดีมากขายมาปีกว่าอร่อยมากขาวมาก <coughs> กำลังดี <coughs> กรุณาสนใจวิตามินซีของดิฉันด้วยค่ะ
พ่อ เราเข้าตรงนั้นก่อน ไม่เจ้า
กรุณาสนใจวิตามินซีของดิฉันด้วยจัดโปรอยู่เนาะจัดโปรอยู่ นะคะ กรุณาสนใจอยู่พี่ๆเขาจะดูป๊าป๊ากันเต็มเลยเอาไงดีลูก
ฮัลโหล บอก
บอกพี่ว่าอะไรคะ
พี่อยากดูป๊าป๊าเต็มที่
เพราะว่า
ป๊าป๊าเป็นผู้ชาย
ใช่ แล้วป๊าป๊าแต่งตัวยัง
ป๊าป๊า
ขา
ขอด้วยสิ
ขอเลย
โอเค แป๊บนึงนะ
ค่ะ
ยูจินคะพี่ๆบอกว่าขอป๊าป๊าไปอยู่ด้วยได้ไหม
โอเค
โอเค
ฮะ
โอเค
พี่ๆบอกให้ป๊าป๊าไปอยู่ด้วยกับพี่ๆได้ไหมขออยากยูจิน
ไม่ได้
เพราะว่า
โอ้
อะไรลูก
ป๊าป๊าเป็นผู้ชาย
ป๊าเป็นผู้ชายพี่ๆเนาะ
ป๊าป๊านี่
ก็บอกว่าของยูขอบคุณค่ะ
ทานแหละใจเย็นๆค่ะยูโอเคกับป๊าป๊าค่ะ
อ้าวป๊าป๊าจะแล้วเหรอ
จะดูที่นอนนะดูไปสิคะที่นอนดูไปเลย
ไม่ป๊าป๊าไม่ได้กินน่ะ
หืม
แม่ไปพักให้ป๊าป๊ามาขายไม่เป็นไรค่ะแม่สู้แคมเปญส่วนลดฉ่ำขนาดนี้
ป๊าป๊า
แม่สู้ค่ะแม่สู้ส้มเจน
มาลงไป กับดูอยู่ตรงนี้หน่อย
อีก 1,500 บาท 100,000 แตกแล้วนะคะอีก 1,500 บาท
ถ้าพ่อไม่ไปอยู่จะไปโรงเรียนถ้าพ่อ หนีมันจะไม่ไปโรงเรียน
พ่ออะไรนะ
ถ้าพ่อไม่ทำอะไรนะ
ไม่เฝ้า
ไม่เฝ้ายูเหรอ
ถ้าพ่อไม่เฝ้ายูยูจะไม่ไปโรงเรียนนะ
โอเค
เดี๋ยวนี้มีข้อต่อรอง
ไปเลยนะ
ไป ไปจ้ะนอน
ถ้าพ่อไม่เฝ้ายูคือจะไม่ไปโรงเรียน
ข้าน้ำบอกนะ
แม่ให้นมกินได้ค่ะ
น้ำเกาะด้วยมือ
แม่ให้นมกินได้ว้าย100,000 บาทขอบคุณค่ะ30 นาทีเองขอบคุณนะคะ
แล้วแปรงฟันหรือยัง
จิ้มเลยจิ้มเลยพี่ๆจิ้มเลยมีใครรับอะไรเพิ่มอีกไหมเดี๋ยวอีกสักพักจะนอนแล้วนะคะตอนนี้100,000 บาทแตกแล้วจบวันนี้นะคะช้อปปิ้งกันวันเงินเดือนออกมีปลายทางเอาของไปก่อนได้แล้วค่อยจ่ายก็ได้คนท้องไม่แนะนำให้ทานให้นมลูกทานได้อิสลามทานได้มีรอยสิวต่างๆเรามีซิงค์นะคะในสารสกัดวิตามินซีของเราด้วยนะคะกดในตะกร้าได้เลย100,000แล้วเอาส้มออกหน่อยค่ะแม่ยังค่ะขออีกนิดนึง
แม่ป๊าป๊า
อือหือ
อยากให้พี่ยูมาขายส้มเจนแม่วางซองค่ะกลัวแม่หนักไม่เป็นไรค่ะแม่ไหว ทุกคนไหวอยู่เนาะ เนาะ มีฮาลาลไหมไม่มีฮาลาลค่ะ
ป๊าป๊าป๊า ป๊าป๊า
แผล
ป๊าป๊า
แผลแม่ต่อแค่นั้น
เจนนี่น่ารักขอบคุณค่ะพี่ 2,800 คนสนใจส้มเจนเจนนี่ก่อนนะค่อยสนใจอย่างอื่นนะ
ไอ้ใส่กางเกงสั้นป๊าป๊าไม่ได้ยกป๊า
กรุณาสนใจก่อน
พ่อใส่เกงยาว
เจนนี่ไหวทุกคนไม่ไหว
เอ้ใส่กางเกงสั้น
ไม่สวยเย่
เย็บป๊าป๊าเย็บ
ของพ่อสวยกว่า
กรุณาสนใจส้มของ ดิฉันด้วยนะคะ สนใจด้วย <laughs> นะคะ พี่เจนไปนอนเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะลูกสั่งแล้ว2ถุงค่ะพี่ปองอแปงไม่โทรแป้งอุ้ยสั่ง2ถุงเลยเหรอ อุ้ยแต่โปรแบบนี้พี่แป้งเนาะมันควร2ถุง3ถุงแหละพี่แป้งนะคะพี่แป้งทำดีค่ะ สั่งแล้วพี่พีซขอบคุณค่ะสนใจพ่อ <coughs> สนใจผัวแม่
ใครอยากผิวแบบนี้นะครับ booster ยูจินนะครับพรุ่งนี้เปิดตัวให้
ยูดูพ่อสิพ่อแต่งตัว สั่งแล้วนะคะขอบคุณค่ะอีก80ออเดอร์ได้ไหม อ่ะ80ออเดอร์ดีกว่าไปนอนตอนนี้423ออเดอร์แล้วขอ80ออเดอร์อีก 80ออเดอร์
เดี๋ยวได้ ดูงานผิวตัวนะครับเดี๋ยวให้ดูงานผิวตัว งานผิวตัวตอน โลชั่น booster สบู่ยูจิน
อ่ะเข้ามาเลยค่ะพ่อ
ดูในไลฟ์เขาจะไม่ปักตะกร้าแล้วก็เขาจะโชว์ผิว ให้ลูกค้าดูว่าอาบน้ำกับสบู่ยูจินกับใช้ booster ยูจินนะมัน
เป็นยังไง
ผิวดีขนาดไหน
ใช่ใช่ค่ะไม่เอานะที่แบบบุดบุดเด้อ <laughs> ตอนนี้บุดบุดดาราดังมากโคตรดังโคตรชอบ ค่ะ ทำไมวันนี้นอนโรงแรมคะเตรียมบินค่ะพรุ่งนี้บินกลับกรุงเทพนอนโรงแรมใกล้กับสนามบินค่ะ
ถ้าทำคอนเทนต์แบบบูดๆอ่ะก็คือว่า
สนุกนะ
ตัวเองนอนใช่ไหมนอนแต่จะคลอดอ่ะแล้วเขาหมอดึงออกมา ออกแล้วก็ออกแล้วก็ ปึ้ง ส้มเจน
<laughs> อย่างนี้ไม่ได้นะ โอ้ ทุกคนแล้วไอ้หมอทำคลอดแล้วคลอดออกมาเป็นส้มจีน <laughs> การตลาดจากน้องนาราคือสุดนาราต้องเปิดคอร์สสอนการตลาดนะเอาจริง เลิศนะพ่อพ่อแล้วรับรองว่าวิวแตกแตนแต่คนด่านะ ด่าเราอ่ะมันอยากให้แม่เจนทำสติกเกอร์ได้ป๊าป๊ากำลังจะทำค่ะมีน้ำตาลไหมใช้สารให้ความหวานที่ชื่อว่าชูคาโรสแทนค่ะพี่ๆใครจิ้มส้มแล้วบอกหน่อยนะเพราะว่าคูปองยังคงอยู่แล้วก็เจนนี่อยากได้500ออเดอร์วันนี้ที่ยืนยันนะคะ ขอ500ออเดอร์นะคะตอนนี้ยังขึ้น336อยู่เลยแล้วปกติ690 60ซองกินได้2เดือนวันละซองได้เลยนะคะหรือตุนไปเลย2ห่อใหญ่กินได้4เดือนก็ได้เหมือนกันจิ้มพ่อได้ไหมไม่ได้กทมอุ้ยกทมเร็วค่ะเพราะของโกดังอยู่กทม
ส้มหล่อมากแม่
ส่งพรุ่งนี้เช้าก่อนเที่ยงเลยส่งพรุ่งนี้เช้าก่อนเที่ยงทุกคนที่ดูได้รับของวัน2วันได้เลยเอาปลายทางก็ได้ นะคะ
ขายชุดลายสก๊อตไม้มือสองก็ได้
ขายชุด
เหรอใครจีบป๊าป๊าเนี่ย
ไม่อยากลายส้มเจน อ้าวใครเขี่ยฟ้าอยู่เนี่ย
อ้าวป๊าป๊าไปนอนกัน
โอเคค่ะลูก
จิ้มได้เลยอีก60ออเดอร์460ออเดอร์แล้วพี่เอ้ย440ออเดอร์แล้วอีก60ออเดอร์เท่านั้นนะคะจะซื้อน้ำหอมซื้อส้มได้หมดเลย คูปองยังมีอยู่น้ำหอมในตะกร้าได้2ขวดนะคะ น้ำหอมได้2ขวด เกิดอะไรขึ้นลูก
นี่ดูมา
ส้มถ้าได้336นะพี่ๆรีบจิ้มเลย336คือถูกมากค่ะช้อปปิ้งวันสิ้นเดือนค่ะมี60ซองค่ะน้อง น้องกนกมี60ซองราคาแตกแตนมากใช่ใต้ล่าแตกมากค่ะเอาไป1-2ห่อ3ห่อได้เลยตุนได้เลย
จ้าจ้า
พ่อ
แล้ว
ใส่เสื้อกลับด้านเหรอ
ถูกเลย
ถูกแล้วมันจะให้เขาจะให้เปลี่ยน
พ่อยกป๊าป๊านะ
สั่งแล้วพี่พิมพ์ขอบคุณค่ะเราสั่งมา2รอบแล้วแฟนเป็นภูมิแพ้หายเลยค่ะรสชาติอร่อยว้าย
ใครบอกว่า ไม่ดี ใครบอกว่าดี
ขออนุญา
หืม
ตค่ะขอบคุณนะคะพี่หมามีแอนเดลแอนอันดาลีฟ
มันไม่ดีนะลูก
โอ้ย
ใครสอนบอกว่าดีนะ
ประชดเมื่อกี้ก็พูดประชดเขา
ดูเตี้ยนะ
ตะกร้าพี่อยู่ตรงไหนไม่มีค่ะพี่ก่อยพี่ก่อยสั่งแล้วอ้อก่อยก้อยพี่ก่อยก้อยสั่งแล้วขอบคุณค่ะพี่ก่อยก้อยจิ้มไปเลยนะคะส้มเจนนะคะวิตามินอร่อยมากได้30ซอง200เลิศมาก
ตาดา
30ซอง200คือเลิศมาก
อาบูเตอร์เขาอยู่บนรถเหรอนี่เอามาขึ้นไลน์ได้นะเนี่ย
มีแล้วเหรอเปิดตะกร้ายัง
อ๋อเพิ่งส่งมาเสร็จแล้ว เปิดแล้วตะกร้า
อุ้ย
ตะกร้าอยู่ร้านบายิวไปดูนะครับบูสเตอร์ผิวขาวนะครับใครที่รออยู่
อย่าไล่ให้คนไปซื้อที่อื่น
ไล่อะไรไม่ได้ไล่เขาบอกพิกัด
ป๊าป๊าจะมาแล้ว
พี่ยูหล่อมากค่ะขอบคุณครับ
ถ้าไปนอนกัน
โอเคค่ะลูก อยากผิวดีใสสะอาดแบบนี้
พ่อไปนอนเร็ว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 นอนนอนนอน
ต้องใช้สบู่ยูจินและก็ทาโลชั่นยูจิน
ถึงแล้ว
บ๊ายบาย
หนูอยากนอนกับแม่เลยกับพ่อคะ
แม่ขอพ่อค่ะ
โอเคเดี๋ยวนอนกับพ่อแป๊บนึงแม่ขออีก40ออเดอร์แม่ไปนอนละ
จะพูด
ทานได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่เริ่มแบบรู้สึกเพลียนอนพักผ่อนน้อยก็ซื้อได้เลยค่ะ
น้ำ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 
พูดเก่งมากเลยบะหมี่ยูจินไม่ผลิตแล้วหรอกำลังมี plan อยู่เหมือนกันค่ะว่าจะยังไงขอโปรพี่เอมมันมีโปรอยู่แล้วคือวันนี้มันเป็นแคมเปญส่วนลดวันแรกมันมีโปรอยู่แล้วพี่เอมขา
นอน นอนเดี๋ยวนี้
มันมีโปรอยู่แล้วไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ให้นมลูกกินได้ค่ะ
นอนลงไป เดี๋ยวพ่อทำเน้นให้
ตัวนี้มี zinc ช่วยเรื่องรอยสิวด้วยนะคะมี zinc นะคะอุ้ยอีก41ออเดอร์เอง
ป๊าป๊า
จ๋า
อยู่ไม่เอามาแล้วนะ
เอาอะไรลูก
ป๊าป๊าด้านหลังป๊าป๊ามันเป็นอะไรอ่ะ ป๊าใส่เสื้อกลับด้านจริงปะ จริง
อะไรอ่ะ
ป๊าป๊า ช่วยด้วยอยู่ต้องไปแล้วอ่ะ
พ่อใส่เสื้อกลับด้านจริงด้วย
ป๊าป๊าช่วยด้วยอยู่ต้องไปแล้วอ่ะ
ทำไมลูก
พ่อขอช่วยทำไมอ่ะ
พ่อใส่เสื้อผิด
พ่อใส่เสื้อผิด
พ่อใส่เสื้อผิดเหรอ
อ่ะ ใช่ยูก็ไม่ดูให้พ่อเลย
ไปดูให้นะ
โอเคถูกแล้วยัง
ถูกแล้ว
โอเคครับ เดี๋ยวพ่อใส่ให้ดูนะ อ๋อ มันใส่ถูกแล้วเป็นลายแบบนี้เฉย
ยูพรุ่งนี้ต้องตื่นกินอาหารเช้ากับแม่นะแม่ไม่เคยกินอาหารเช้าที่นี่เลย
โอเค
พูดแล้วนะคะ
โอเคค่ะเดี๋ยวลูก
อ้าวอีก31ออเดอร์ ยูจินค่ะยูจิน ข้างห้องเรามีแขกคนอื่นไหม
ไม่
มีค่ะโรงแรมมีคนนอนอยู่หลายห้องเลยเราพูดเสียงดังได้ไหมคะ
ไม่เป็นไรที่นี่เก็บเสียงดี
ไม่ได้
เก่งมากค่ะลูก เซ็งกับแม่เจนมาเซ็งอะไรฉัน เซ็งอะไร ฉันทำอะไรผิด <laughs> สั่งครั้งแรกสั่งแล้วค่ะสั่งครั้งแรกตื่นเต้นจังค่ะอุ้ยน้องปังปิ้งอร่อยแน่นอนและจะติดใจและจะไม่ลืมวิตามินซีของพี่และมันมี3รสชาติน้องจะต้องได้ลองทุกรสชาติ
ป๊าป๊า หมอนพังแล้วอ่ะ พ่อขาหมอนพังแล้วพ่อเยอะ
ใครทำ
ตอนนี้นะคะจะ900 บ้านแล้วทีงี้ละมือไวทำไมคะ
ยู
ฉันทำอะไรผิด ฮะ
พ่อว่าแม่ซื้อให้นะ
ได้รับของแล้วค่ะน้องดาวนี่ลองชงอย่างกินดีมากพี่สมนตาขอบคุณค่ะเห็นไหมรีวิวเยอะล่าสุดพ่อลูกเขาเล่นกันข้างหลัง ประมาณนั้น ว้ายที่รักน้ำเกือบหก
จัดการเลย
น้ำกดตกแล้วอ่ะ
ใช่
อันยอน ถูกแล้วครับทุกคนเมื่อกี้ผมใส่ถูกแล้วแค่ว่า
แคมเปญวันแรก
พ่อน้ำกดตกอ่ะ
เสื้อมันเป็นแบบนั้นเฉยๆ
อยู่ได้กินน้ำอ่ะ
โอ้น้ำเกือบหกไม่หกค่ะลูกนี่ค่ะ
ไม่ได้หกลูกแม่พูดไปเพ้อจื้อ
มีอยู่ค่ะเอาไหมคะ
ไม่เอา
เอา
แม่พูดไปเรื่อย
แม่มากินในนั้นแล้ว แม่มานั่งกับยูได้แล้ว
แล้วแม่ไม่ได้กินเน้นๆอยู่แล้วปกติอ่ะ
ป๊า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 
เอาก็น้องนอนก็ต้องปิดไฟไงคะ
แล้วแบบว่าไอ้กันนี้อยู่ตรง
ก็เปิดตัวโน้นไง
นี้
พูดแบบไม่ต้องร้องไห้ค่ะ
พูดดีๆห้ามร้อง
โอเค
ถ้าใครร้องไห้พ่อจะตี
อีก 25 ออเดอร์ อีก 25ออเดอร์
ร้องนะ
อีก 25 ออเดอร์นะคะ จิ้มได้เลย
อาการเนี้ย
นะคะ ช่วยเรื่องอะไรบ้างหลักๆภูมิคุ้มกันค่ะแล้วก็มี
นี่ไงแม่ร้องไห้
zinc ช่วยของเรื่องสิวเป็นน้ำชงวิตามินซีที่อร่อยและเข้มข้นมากขายมาปีกว่า พี่ขายเป็นล้านถุงแล้ว นะคะ ทานแล้วค่ะอร่อยดีปกติสิวเต็มหน้า
แม่ดื้อเหรอ
ตอนนี้สิวยุบแล้วรีวิวจากใจคนเคยทาน อุ้ยน้องไอซ์
แม่ดื้อเหรอ
ไม่ดื้อค่ะ ทุกคนเจนนี่ไม่เคยจ้างรีวิวนะ ถ้าเจนนี่จ้างรีวิวทุกคนมาแฉได้เลย นี่คือรีวิวจริงจากลูกค้าเท่านั้น ไม่มีค่ะที่แบบบอกให้คนมาเม้นนู่นนี่นั่นไม่มี อันนี้คือลูกค้าจริง ลูกค้าแบบ 100% สั่งแล้วนูน่านูน่าขอบคุณนะ สั่งไปกี่ออเดอร์ อุ้ยอีก 22 ออเดอร์เอง หน้าโทรมช่วยสิจ๊ะ เป็นวิตามินกินแล้วยังไงก็เปล่งปลั่ง กินแล้วยังไงก็ออร่า อย่าลืมกินน้ำเยอะๆด้วยนะคะ ชีวิตนี้ไม่มีอะไรดีเท่าน้ำค่ะ กินน้ำเยอะๆด้วย
พูดเพราะๆได้ยัง
ยิ่งกินวิตามินกินน้ำยิ่งดีค่ะ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะกำลัง test กลูต้ากันอยู่ คงได้มีกลูต้าออกมาให้ขายด้วย
ต้องพูดกับพ่อเพราะๆไหม
นะคะแต่เจนนี่อาจจะต้องรอหลังคลอดกิน